เข้าไป
เออมาขาแล้วถือไฟบัดนี้ก็
เออ
โทรศัพท์นี่
ครับ
อะไร
นี่เป็นบรรยากาศแผงขายปลานะครับ ในตลาดนัดคลองถม
โอนให้แน่เขาว่าโอนให้แน่บ่ฮู้โอนบ่ฮู้เรื่องเลย
โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับตลาดนัดแห่งนี้ก็มีทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับ มีปลาทุกชนิดนะครับ ปลาอันนี้ปลาสังขวาส ไข่ปลาปลาหลด ปลาสวายนะครับ
เขาหนาเท่าไดนี่
ปลาละ
70เลย
อันนี้ปลาสวายนะครับ อันนี้หัวปลาถุงละ20นะครับนี่ผมซื้อมาแล้ว
ของไฟน่ะ
เนี่ยผมซื้อกับเฟืองแล้วก็ปลานิล
ปลานิล แล้วก็ปลาส้ม
ขายดีนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ
โอ้นี่ดูไข่มันจ้ะ
ตลาดนัดต่างจังหวัดบ้างครับ
นี่ไข่ปลา
มัมหรือไข่
ไข่
โอ้ไข่นะครับ
70 110
ปลาโรสนะ
ปลาหลด ดู เป็นกระปลาส้ม นะครับ แล้วก็ปลาจีน
15 บาทน่ะ
ปลาช่อนนะครับปลาดุก
พอมัน75
ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ ต
ปลาจีนนี่
ามแต่ละประเภทของปลานะครับปลานิลครับผมเชิญ
65 5
คือปลาคอ
นี่ปลาตับไอปลา อะไรนะ ปลาตะเพียนปลาตะเพียนนะครับ
อ่ะนะ
ปลานิล
ตะเพียนก็มีสลิดก็มี
ครับ แผงขายปลานะครับ ตลาดนัดโพสี คลองถมโพสีนะครับ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอังคารนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ไปละ ลูกค้ามาเป็นช่วงๆนะครับ โอ้นี่ก็มีปลา ดุกนะครับปลาสดก็มี เอามีแล้วเอาขึ้นขายเรื่อยๆนะครับนี่ตามลูกค้ามา ครับผม แผงขายปลา มาเรื่อยๆนะครับ เป็นบรรยากาศค้าขายนะครับ ในตลาดนัดคลองถมโพธิ์ศรีสุวรรณขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ